สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชยฌเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรกุนดูดวงช่วง หนึ่งถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ดาวเด่น และเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวกุน ชาวหมูนั้นมีความสามารถในเรื่องของวิทยาศาสตร์ วรรณกรรมต่างๆ ข้อกฎหมายต่างๆ นโยบายต่างๆ การคำนวณต่างๆ ด้วยความละเอียดด้วยความละออและปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมต่างๆ ได้ดีเหลือเกิน และรวมถึงมีความช่างสังเกต ช่างความคิด อ่านเขียน โดดเด่น ชอบในการเดินทาง การติดต่อประสานงานต่างๆ ทำได้ดี แต่บางครั้งก็มีความหวาดระแวงในคนรอบตัว ในเพื่อนบ้านอีกด้วยนะครับ ในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจของชาวกุน คนกุนนั้น ปัญหาของคุณหรือข้อด้อยของคุณก็คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ฉุนเฉียวง่าย ขี้ใจน้อยจนเกินไป หรือกิเลสมากไปหน่อย หรือหุนหันพลันแล่นจนเกินไปนะครับ และหลาย ๆ ครั้งก็ชอบบังคับ หรือชอบที่จะเอาชนะคนอื่น ๆ หรือคนรอบตัว แต่มักจะมีจุดดีในแง่ที่ว่าช่วงนี้คุณมักจะใจคอเด็ดเดี่ยว จริงจังในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดเวลา เพียงแต่ว่ามักจะมีอารมณ์ขุ่นอารมณ์มัวอยู่บ่อยๆ เพราะจะยิ้มยากอีกด้วยนะครับ อาจจะเคร่งเครียดจนเกินไป หรือมองโลกแง่ร้ายเกินไปนั่นเองนะครับ ฉะนั้นควรฝึกมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้น รู้จักอารมณ์อร่วยมากยิ่งขึ้นจะดีกว่านี้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานของชาวหมูกันบ้าง คุณนั้นมักจะโดดเด่นในเรื่องของสายงานการวิเคราะห์ วิเคราะห์ปัญหาต่างๆ บวกกับงานเนี่ยให้มันเห็นภาพชัดเจน ว่าปัญหาเกิดจากอะไรตั้งแต่ต้นกลางกระบวนการและจนจบกระบวนการนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคุณทำได้ดีนะครับ คุณเข้าใจปัญหาได้ดีนั่นเองนะครับ เมื่อคุณเข้าใจปัญหาได้ดีเนี่ยการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยหรืองานของคุณเนี่ยก็จะดำเนินไปได้ อย่างดีนั่นเอง และคุณมักจะมีสไตล์การทำงานแบบว่าชอบวางแผนเงียบๆอยู่คนเดียว หรือไม่ต้องไปยุ่งยากกับใครมากจนเกินไป งานที่เกี่ยวพันกับตัวเลขเกี่ยวกับนโยบายต่างๆ งานที่เกี่ยวพันกับเรื่องข้อของข้อกฎหมายต่างๆ งานที่เกี่ยวพันกับการคำนวณต่างๆ หรืองานที่เกี่ยวกับอาเพศเหตุร้าย ภัยธรรมชาติต่างๆเนี่ย และคุณมักจะต้องมีการแบ่งปันงานสัดส่วนมันพอเหมาะพอเจาะกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้เกิดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้นะครับ แล้วการงานในความปรารถนาของชาวกุนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้หัวหน้างานหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่คุณนับถือเนี่ยไว้ใจคุณมากกว่านี้ หรือให้โอกาสคุณมากกว่านี้ คุณจะได้เติบโตและมีความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสูงขึ้นนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินสำหรับชาวหมูนั้น คุณมักจะมีความทะเยอทะยานในการหาเงิน หาเงินแบบกล้าได้กล้าเสีย คุณมักจะมีความใจดีในเรื่องที่มันถูกต้องตามศีลธรรม ตามทำนองคองธรรม ตามกฎหมาย และมีความเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี และการเงินคุณนั้นนะครับ มักมีอาการแบบผันผวน บางครั้งช่วงแรกดี แต่ช่วงหลังจะไม่ดี หรือบางครั้งช่วงต้นไม่ดี แต่ช่วงปลายจะดีนั่นเอง และมักจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ แต่อย่างไรก็ตามทีเนี่ย ชาวกุนมักจะมีรายได้มาจากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากอาชีพผูกขาด ซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องของมีเงินเดือนประจำนะครับ อาจจะเกี่ยวพันกับหน่วยงานราชการและวิสาหกิจใหญ่ๆ หรือการได้รับจัดสรรโควต้าต่างๆ อีกด้วยนั่นเองนะครับ และส่วนหนึ่งมักจะมาจากในเรื่องของ การหาเงินด้วยความเสียสละช่วยเหลือคนอื่นอย่างลับๆ เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จในการเบิกจ่ายหรือเบิกค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆ อีกด้วยนั่นเอง และในหลายต่อหลายครั้งนะครับ การเงินของคุณเนี่ยหรือการหารายได้ของคุณเนี่ยก็มักจะพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นะครับ พลิกแพลงไปตามนโยบาย พลิกแพลงไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอีกด้วยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินอยู่ตลอดอีกด้วย ส่วนหนี้สินต่างๆนั้นนะครับ ชาวกุนมักจะโชคดีนะครับ อาจจะมีคนในครอบครัวช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆนะครับทำให้คุณเบาแรงไปอีกเยอะนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวหมูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากได้โมเมนต์ดีๆในเรื่องของการเงินที่เป็นกอบเป็นกำมาสู่คุณ หากก่อนหน้านี้คุณเคยมีวิบากกรรมเรื่องของการเงินหรือเสียเงินเป็นก้อนเนี่ยในช่วงนี้คุณก็หวังว่าสิ่งดีๆคุณจะได้เงินมาเพื่อให้คุณชื่นใจนั่นเอง ดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวหมูกันบ้าง ผู้คุณนั้นมักจะผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ และความรักเนี่ยมักจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ บางช่วงอาจจะเป็นประเภทแบบลำบากมาด้วยกัน เคยมีเยอะแล้วก็กลับมามีน้อยนะครับ และบางช่วงเนี่ยก็จะกลับมามีเยอะอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ เรียกว่าชีวิตรักเนี่ยความรุ่งเรืองเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอีกด้วย และมีแนวโน้มว่าความรักของพวกคุณเนี่ยในบั้นปลายชีวิตเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขเขาเรียกว่าต่างบ้านต่างเมืองหรือไกลจากบ้านเกิดนั่นเอง รวมถึงนะครับ ชาวกุนช่วงนี้หากมีการปฏิบัติสมาธิหรือปฏิบัติกรรมฐานต่างๆเนี่ยมักจะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในฌานที่คุณศึกษาอีกด้วย และแม้ว่าสไตล์ในเรื่องของความรักของพวกคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบช้าตกลงใจช้าเปลี่ยนแปลงยาก เรียกได้ว่าความรักเนี่ยคุณต้องมีการตรึกตรองแล้วตรึกตรองอีกไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีก เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังไว้สักหน่อยนะครับในพฤติกรรมของการทำการบ้านเนี่ยบางครั้งชอบอะไรที่มันโลดโผนโจนทะยานจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าเดี้ยงได้โดยง่ายนั่นเองนะครับฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวังไว้สักหน่อยแล้วความรักในแบบไหนนะครับที่ชาวกุนปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณต้องการความรักที่มันราบรื่นขึ้นอยู่ด้วยกันแล้วมีความทะเยอทะยานไปด้วยกันมีชื่อเสียงมีคนยกย่องมากยิ่งขึ้นและอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมีความเหมาะสมช่วยกันเติบโตให้มีความมั่นคง ในเรื่องของฐานะหน้าที่การงานและชื่อเสียงอีกด้วยจะเป็นการดีที่สุดนั่นเองและขอให้วิบากกรรมที่เคยมีเนี่ยให้มันมลายหายไปให้หมดทั้งสิ้นและที่สุดแล้วนะครับอย่าให้มีการหักหลังกันเลยนะครับเรียกได้ว่าให้เป็นคนรักที่ดีแบบสม่ำเสมอตลอดไปนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นดาวเด่นสำหรับชาวกุนก็คือเลขเก้าและเลขสามก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรกุนดูดวงช่วงหนึ่งถึงยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ